ผู้ใดดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษา ในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีหรือกระทำการขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษา กระทำความผิด ดังนี้ มีความผิดฐาน หมิ่นศาล ต้องระวังโทษจำคุก หนึ่งถึงเจ็ด ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นจะต้องไปดูในคำพิพากษาของศาลฎีกาเป็นตัวอย่างเสียก่อน จะก่อนจะมาวิพากษ์วิจารณ์ คดีที่อยู่ในศาลสถิตยุติธรรม คือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ไม่เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ เพราะระบบกฎหมายของเราใช้สอง สองระบบ บางศาลก็ใช้ระบบไต่สวน อันนี้เราวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาหรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี้ อยู่ ในบังคับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเก้าแปดอยู่เหมือนกัน อยู่ในบังคับหมายความว่าไงผู้ที่กระทำการดูหมิ่นจะอยู่ในบังคับ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเก้าแปดซึ่งเป็นการบัญญัติเพื่อรับรองสิทธิและคุ้มครองสิทธิผู้พิพากษา การดูหมิ่นไม่เฉพาะในขณะ พิจารณาหรือพิพากษา นอกเวลาก็ใช่ นะต้องไปศึกษาไม่ใช่ทักษิณนี่รอดทุกคดี แล้วรอดแล้วนี่ ผู้ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ เลยเถิดนะ วิพากษ์วิจารณ์จากศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ไปเลยเถิดไปถึง หลงไงหลงไปวิพากษ์วิจารณ์ในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเรื่องพิพากษานี่ จะต้องไปศึกษาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเก้าแปดก่อนนะ ไม่งั้นคนหนึ่งก็รอดคดี ผู้วิพากษ์วิจารณ์ดันไปติดเขา เป็นคดีดูหมิ่นศาลอีก ด้วยความเป็นห่วงครับ